สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่คิดใหม่ Mindset พื้นที่ที่เราจะใช้ความคิดเพื่อเติบโตจากข้างใน เพราะเมื่อความคิดเปลี่ยน ชีวิตก็เปลี่ยนไปด้วย ในโลกที่เสียงดังขึ้นทุกวัน ผู้คนพูดเร็วขึ้น โพสต์ไวขึ้น และโต้กลับแรงขึ้น แต่มีเพียงไม่กี่คนที่เลือกเงียบและฟัง บางครั้งความฉลาดไม่ได้อยู่ที่ว่าเราพูดเก่งแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่าเรารู้เมื่อไหร่ที่ไม่ควรพูด วันนี้ผมอยากชวนคุณมาค้นหา สิบ สิ่งที่คนมีปัญญาไม่พูดออกไป และบางข้ออาจเปลี่ยนวิธีที่คุณมองโลกไปตลอดชีวิต ข้อที่หนึ่ง คนมีปัญญาไม่พูดดูถูกผู้อื่น คำดูถูกเหมือนหอกที่แทงใจคนอื่น และย้อนกลับมาแทงตัวเราเอง คนมีปัญญารู้ว่าทุกคนต่างมีเส้นทางและช่วงเวลาของตัวเอง เขาไม่ใช้คำพูดเพื่อกดคนอื่นให้ต่ำลง เพื่อให้ตัวเองดูสูงขึ้น ขงจื้อเคยกล่าวไว้ว่า คนมีเมตตาจะไม่ทำร้ายผู้อื่นด้วยคำพูด เพราะเขารู้ดีว่าคำพูดคือภาพสะท้อนของใจเรา ข้อที่สอง ไม่พูดโอ้อวด คนมีปัญญาเข้าใจว่า ความจริงไม่ต้องอธิบาย ยิ่งอวด ยิ่งเผยความกลวง ยิ่งนิ่ง ยิ่งแสดงถึงพลังในใจ ลองสังเกตดูสิ คนที่เก่งจริง เขามักพูดน้อย แต่สิ่งที่เขาทำ พูดแทนทั้งหมด คนมีปัญญาไม่ต้องการเสียงปรบมือจากใคร เพราะเขาได้ยินเสียงของความมั่นใจจากข้างในอยู่แล้ว สาม ไม่พูดเรื่องที่ยังไม่แน่ใจ เพราะเขารู้ว่าคำพูดหนักกว่าเหล็ก เหล็กยังหลอมละลายได้ แต่คำพูดไม่อาจเอาคืน ก่อนพูด เขาคิดเสมอว่าคำนี้จำเป็นไหม มันจะสร้างหรือจะทำลาย ปราชญ์จีนโบราณเคยสอนว่า พูดสิ่งที่ยังไม่แน่ใจ คือการยิงลูกศรโดยไม่รู้เป้า เพราะมันอาจพลาด และบาดใจคนอื่นโดยไม่ตั้งใจ สี่ ไม่พูดโทษโชคชะตา เวลาล้มเหลว เขาไม่ถามว่าทำไมโชคไม่เข้าข้างฉัน แต่ถามว่าฉันยังขาดอะไร และต้องพัฒนาอะไรอีก คนมีปัญญารู้ว่า โชคชะตาไม่เคยลำเอียง มันแค่ตอบสนองต่อการกระทำและความคิดของเรา เพราะคนที่มัวแต่โทษโชค จะไม่มีวันได้เห็นพลังที่แท้จริงในตัวเองเลย ห้า ไม่พูดเรื่องของคนอื่น คนฉลาดไม่เสียเวลาในสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับเขา เขาเข้าใจดีว่าการนินทาไม่ได้ทำให้ใครดีขึ้นเลย ทุกคำพูดที่เราพูดถึงคนอื่น คือเวลาที่หายไปจากการพัฒนาตัวเอง และทุกครั้งที่เราวิจารณ์คนอื่น เรากำลังเปิดเผยใจของเราให้คนอื่นเห็นชัดเจนที่สุด หก ไม่พูดถึงอดีตที่เจ็บปวด เพราะเขาเข้าใจว่าอดีตมีไว้เรียนรู้ ไม่ใช่มีไว้แบก ทุกคำที่พูดซ้ำถึงความเสียใจในวันวาน คือการขุดบาดแผลขึ้นมาดูอีกครั้ง คนมีปัญญาเลือกจะจดจำบทเรียน แต่ลืมความเจ็บปวด เขายิ้มให้กับอดีต เพราะรู้ว่ามันคือครูที่ทำให้เขาเป็นคนปัจจุบันที่แข็งแรงขึ้น เจ็ด ไม่พูดว่าตัวเองเก่งกว่าคนอื่น คนมีปัญญาไม่แข่งขันเพื่อเหนือกว่าใคร แต่แข่งขันเพื่อเหนือกว่าตัวเองในเมื่อวาน เขาเคารพในเส้นทางของทุกคน รู้ว่าแต่ละคนมีเวลาของตัวเอง และมีเหตุผลที่ยังไม่เหมือนกัน ขงจื้อเคยกล่าวไว้ว่า ผู้รู้จริงไม่เคยโอ้อวดว่ารู้มาก เพราะเขารู้ว่าโลกกว้างเกินกว่าจะมีใครเข้าใจหมดทุกอย่าง ข้อที่ แปด ไม่พูดคำที่ทำลายกำลังใจตัวเอง ฉันทำไม่ได้ คือประโยคที่ฆ่าความฝันได้เร็วกว่าคำพูดของใคร คนมีปัญญาไม่พูดคำแบบนั้น เพราะเขาเข้าใจว่าคำพูดของเราคือคำสั่งของสมอง เขาเปลี่ยนจากฉันทำไม่ได้ เป็น ฉันยังทำไม่ได้ แต่ฉันจะเรียนรู้ และนั่นคือความแตกต่างระหว่างคนที่หยุดอยู่กับที่ กับคนที่เติบโตขึ้นทุกวัน เก้า ไม่พูดสิ่งที่ยังไม่ถึงเวลา เขารู้ว่าความสำเร็จต้องการ เวลา และความเงียบ เพราะเมื่อคุณพูดความฝันออกไปเร็วเกินไป คุณจะใช้พลังไปกับการอธิบาย มากกว่าการลงมือทำ คนมีปัญญาไม่รีบอวดความสำเร็จ เขาเก็บพลังไว้เงียบๆ แล้วปล่อยให้ผลลัพธ์พูดแทน สิบ ไม่พูดคำที่ไม่มีคุณค่า เขาไม่พูดเพื่อฆ่าเวลา แต่พูดเพื่อเพิ่มคุณค่า ทุกคำพูดของเขามีเจตนา มีสติ และมีน้ำหนัก คำพูดบางคำเบาเหมือนลม แต่คำพูดของคนมีปัญญา หนักเหมือนหินที่ตกลงในสระน้ำ สร้างคลื่นแห่งการเปลี่ยนแปลงในใจคนฟัง สุดท้าย คนมีปัญญาไม่ใช่คนที่พูดน้อยเพราะไม่รู้จะพูดอะไร แต่เขาพูดน้อยเพราะรู้ว่าอะไรควรพูด เขาเข้าใจว่าบางครั้งความเงียบคือคำตอบที่ทรงพลังที่สุด เพราะเมื่อใจนิ่ง เราจะได้ยินเสียงแห่งปัญญาจากข้างใน ในยุคที่ทุกคนอยากพูด ลองเป็นคนที่ฟังและเข้าใจมากขึ้นสักนิด เพราะบางที สิ่งที่คุณไม่พูด อาจเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเติบโตมากที่สุดในชีวิต ขอบคุณที่รับฟัง คิดใหม่ Mindset พบกันใหม่ตอนหน้า เพื่อเติบโตจากภายในอีกครั้ง